สวัสดีครับในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดู Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง สีใหม่ล่าสุดนะครับนี่ สวยกันไหมครับท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่ามันโคตรสวยเลยแหละนะฮะนี่ สีน้ำเงินเนาะ blue dark นะครับ dark blue เออไม่ใช่ดู blue dark ล้อส้มนะครับนี่ เขาจะมีรายละเอียดตรงไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่ โคตรหล่อเลยฮะดูหน้าตาเขาสิครับโคตรหล่อเลยอ่ะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
นี่นะครับท่านผู้ชม โคตรหล่อเลยอ่ะท่านผู้ชมผมขี่รถเข้ามานะฮะสีโคตรสะดุดตาเลยแหละนะฮะ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ ก็เป็นสีใหม่นะครับของ YAMAHA เนาะนี่เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันก่อนนะฮะ สีนี่สะดุดตามากๆเลยนะครับนี่ รูปทรงรูปโฉมนะครับก็สปอร์ตนะครับนี่เป็นสกูตเตอร์สปอร์ต สกูตเตอร์ขนาดกลางเนาะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับก็เป็นอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีรีส์ของทาง YAMAHA นะฮะใช้เครื่องยนต์คล้ายๆกันกับตัว เอ็น แม็กซ์ นี่ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อยู่นี่นะฮะแต่ว่าราคาของ Aerox เนี่ยก็จะต่ำลงมานะฮะต่ำกว่าตัว เอ็น แม็กซ์ นะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูทีละจุดนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนี่ไฟหน้านะฮะโคตรเท่เลยนะฮะไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่หลุมนะฮะ สี่ไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงบังลมตรงนี้นะครับนี่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับนี่เห็นไหม อ่าหล่อมากนะครับตรงกลางนี่ก็จะเป็นสีดำนะฮะดำด้านแล้วก็จะมีโลโก้ YAMAHA ตรงกลางนี้นะฮะ นี่ดีไซน์ เท่มากนะครับดูด้านข้างยิ่งแบบ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ด้านข้างตรงนี้เนาะเขาก็ทำเป็นปีกนะครับคล้ายๆกับตัวรถสปอร์ตอย่างพวก อาร์ หก หรือว่า อาร์ วัน นะครับนี่ทำหลอกออกมานะครับไม่ได้มีรูลมรูอะไรนะฮะแต่ว่าผมว่ามันสวยดีนะอ่าแล้วตรงนี้นะครับ เขาก็เว้าเข้าไปนะครับ ไม่รู้เว้าทำไมเนาะแต่ว่ามันดูเป็นมิติของตัวรถที่สวยงามนะฮะ แล้วก็มาดูที่คอนโซลกลางนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลกลางของตัวรถนะครับ รถคันนี้ก็จะยังเป็น กุญแจแบบ ลูกกุญแจแบบนี้อยู่นะครับอ่าเป็นลูกกุญแจเพราะว่ารถรถคันนี้เป็นรุ่น เริ่มต้นรุ่น standard นะฮะแต่ว่าใน Aerox รุ่นเริ่มต้นเขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะฮะก็คือ YAMAHA Y Connect นะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะฮะด้านข้างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะนะครับเก๊ะก็กดเข้าไปมันก็จะเด้งออกมานะครับข้างในเก๊ะนะฮะก็จะมีเห็นกันไหมเอ่ย อ่ามันจะมีรูเสียบสายชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ทาง YAMAHA เองเขาก็จะทำเนี่ยเป็นยางตรงนี้นะฮะก็คือเวลาเราเสียบสายชาร์จเข้าไปเนี่ยก็สามารถปล่อยให้สายนะครับออกมาตรงนี้ได้นะครับนี่ ดึงเอาพลาสติกออกเห็นไหมอ่าก็จะเป็นรูสายลอดออกมาข้างนอกได้ในกรณีที่เราเอาไปวิ่ง Grab นะฮะวิ่ง foodpanda วิ่ง LINE MAN วิ่งอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็สามารถดึงสายนะครับขึ้นมาชาร์จขึ้นมาติดไว้กับตรงเนี่ยฮะตรงกระจกตรงนี้นะครับ มือถือแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เนาะก็สามารถเสียบสายได้นะฮะอ่าทีนี้เรามาดูด้านหน้าก่อนนะครับนี่ตรงหัวรถนี่เขาก็จะมีคำว่า Blue Core นะฮะอันนี้ก็คือเทคโนโลยีเครื่องยนต์นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชิลน้อยๆนะฮะ ชิลนี่สามารถเปลี่ยนได้นะครับของ Aerox เองเนี่ยเขาจะมีชุดแต่งของ YAMAHA มาให้ด้วยนะฮะจะเป็นทั้งแบบใสเป็นแบบชิล smoke เป็นแบบประหลอดอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ามีหลายแบบหลายอย่างอยู่นะฮะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า Aerox นี่ Aerox อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วมาดูชุด ตรงแฮนด์ก่อนดีกว่าเนาะอ่าแฮนด์ด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะ นี่มันคือปุ่มเมนูนะครับที่ใช้ในการปรับเมนูต่างๆที่อยู่บริเวณหน้าจอเนาะ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับส่วนทางด้านขวาของตัวรถนะฮะก็จะเป็นคันเร่งตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสตาร์ทมือนะครับแล้วก็อันนี้คือก้านเบรกเนาะก้านเบรกเขาเปลี่ยนสีหรือเปล่า เมื่อก่อนมันน่าจะเป็นสีดำเนาะตอนนี้ใช้สีอลูมิเนียมนะฮะก็ดูสวยดีนะครับดูสวยงาม เบรกทางด้าน ขวาเนาะก็เป็นสลิงนะฮะสลิงดึงนะครับ ส่วนหน้าปัดนะครับก็ยังไม่ได้ต่อแบตเตอรี่เนาะแต่ว่าหน้าปัดเองก็จะเป็น Full Digital นะครับก็สามารถบอกรายละเอียดทุกฟังก์ชันการทำงานได้เลยนะฮะเดี๋ยวไว้ในคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะเจาะลึกในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานต่างๆของระบบของหน้าปัดเรือนใหม่คลิปนี้เดี๋ยวผมพาดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับตรงนี้ตรงกลางนะฮะก็คือถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันมีความจุอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตรนะครับนี่ก็อยู่ตรงนี้ นะครับนี่สามารถเติม อี สิบ อี ยี่สิบ ได้นะฮะ ต่อมานะครับในเรื่องของเบาะรถนะฮะนี่ผมชอบมากเลยนะฮะเบาะรถเขาทำออกมาได้เท่มากนะครับเพราะว่าตัวเบาะรถเองเนี่ยปกติแล้วก็จะเป็นผ้าธรรมดาเนาะแต่ใน Aerox เองเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสองชิ้นนะครับจริงๆมันมากกว่าสองอยู่มั้งเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นนะฮะแต่ว่าเขาเอามาต่อกันโดยการเล่นลวดลายของตะเข็บเห็นไหมอ่ามัน สวยขึ้นเยอะเลยนะครับจริงๆนะดูสิ มันเหมือนรถสปอร์ตเลยอ่ะส่วนความกว้างของตัวเบาะนะฮะมีขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะนี่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเห็นไหม สองคืบเลยสำหรับคนขับนะครับส่วนคนซ้อนก็อาจจะเล็กลงมาหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ประมาณคืบกว่าๆได้อยู่เห็นไหม อ่าก็ไม่แคบเท่าไหร่นักนะครับ นี่ทีนี้เรามาดูที่ตัวพักเท้านะครับ พักเท้าของ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เองเนี่ยก็จะเป็นแบบสกูตเตอร์ทั่วไปก็คือแบนราบนะฮะไม่ได้มีที่เหยียบเท้าด้านหน้ามาให้เหมือนกันกับตัว เอ็น แม็กซ์ นะฮะแต่ว่าตรงนี้นะฮะนี่ ตรงนี้เขาก็จะทำเว้าเข้าไปนะครับมันสามารถหลบเข่าหลบหน้าแข้งเราได้ในกรณีที่คนขี่เป็นคนขายาวนะครับ นี่ต่อมาก็มาดูที่พักเท้าคนซ้อนนะครับ นี่พักเท้าคนซ้อนแบบอลูมิเนียมทรงสปอร์ตนะครับในรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง เองเนี่ยได้มีการปรับปรุงแล้วนะครับย้ายนะฮะจากพักเท้าปกติมันจะขยับมาทางด้านหน้าซึ่งมันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือมันติดน่องของคนขับนะฮะ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็ขยับถอยหลังมาเวลาคนขับนั่งนะฮะมันก็จะไม่ติดน่องแล้วนะครับเวลาเราขยับ รถไปทางด้านหน้าหรือถอยหลังนะครับ เออในเรื่องของความสูงของตัวเบาะรถนะครับรถคันนี้มีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับส่วนใต้ท้องนะครับนี่ใต้ท้องเขามีความสูงอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรนะฮะ ก็ไม่ได้เตี้ยเท่าไหร่นะครับแต่ตัวเบาะก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็ ไม่ถึงกับต่ำนะครับถ้าใครที่มีความสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยอาจจะต้องได้เขย่งนิดนึงทีนี้มาดูรอบๆตัวรถเนาะนี่เครื่องยนต์ก็เท่มากนะครับตัวโช้คนะฮะในรุ่น standard ก็จะเป็นโช้คสีดำนะครับไฟท้ายนี่โคตรเท่เลยท่านผู้ชมดูสิไฟท้ายยังกับรถสปอร์ตเลยนะครับนี่ไฟท้ายบังโคลนไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะผมว่ามันรถสปอร์ตจะชัดเลยนะครับนี่ ท่อไอเสียก็เป็นท่อไอเสียฝาครอบสีดำนะครับหม้อน้ำก็จะอยู่ทางด้านขวาของตัวรถนะครับนี่เออลืมเอาให้ดูล้อและยางนะครับนี่เขาได้ยางลายใหม่เห็นไหมเป็นยางทรงสปอร์ตของ ไอ อาร์ ซี นะครับ โคตรเท่เลยท่านผู้ชม นะครับตัวยางหลังนะครับก็จะเป็นไซส์หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นะครับซึ่งยางหลัง Aerox เนี่ยเป็นยางหลังที่มีไซส์ใหญ่มากนะครับ เนี่ยคือเอกลักษณ์ของ Aerox เลยก็คือเขาให้ยางที่ใหญ่มากนะครับนี่ ส่วนล้อหน้านะฮะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ล้อหน้าเนี่ยก็จะเป็นไซส์สิบสี่นิ้วเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของสเปคยางนะครับยางของเขาก็จะมีไซส์หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบขอบสิบสี่นะฮะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับเห็นเป็นแง่งๆอย่างนี้นะครับ มันคือไมล์วัดความเร็วนะครับในรุ่นนี้เป็นรุ่น standard นะฮะเป็นรุ่นเริ่มต้นยังไม่มี เอ บี เอส นะครับนี่ ก็ให้ดูที่สีนะครับ สีนี้จะเป็นสี standard นะฮะ ระบบเบรกนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับตัวแกนโช้คนี่ แกนโช้คก็จะมีไอ้ตัวนี้มาให้นะครับนี่ เป็นครอบบังฝุ่นนะครับนะไว้ป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้าไป ตรงนี้นะครับนี่ตรงแกนนะฮะก็จะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของโช้คหน้าไปในตัวนะครับ โดยรวมก็ออกแบบได้ดีมากนะครับนี่ผมชอบลายยางเห็นไหม ลายยางเนี่ยเป็นลาย สปอร์ตนะครับนี่เหมือนกันกับตัวพวก อาร์ ซิก นะครับหรือว่า อาร์ วัน เลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมชอบไหม ผมว่าโคตรชอบเลยสีนี้นะฮะ ใต้เบาะนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ใต้เบาะคนขับโอ้โห อลังการงานสร้างมากนะครับนี่มันช่างใหญ่ซะเหลือเกินนะครับนี่ใต้เบาะก็จะมีเพจนะฮะบอก คุณสมบัติของตัวรถต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดความจุกระบอกสูบราคานะครับมาตรฐานไอเสียอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อ่าเขาก็จะบอกไปตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็จะมีคำว่า Motorcycle Connect เนาะก็จะเป็นชุดรับสัญญาณก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้สีนี้นะฮะจะใช้เครื่องยนต์หนึ่งสูบหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เป็นแบบ Single Overhead Camshaft สี่วาล์วนะครับระบบวาล์วก็เป็นระบบวาล์วแปรผันหรือว่า วี วี เอ นั่นเองนะฮะระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะแล้วก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบอยู่ที่ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับส่วนระยะชักจะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับแล้วก็จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดเนาะความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตรนะฮะส่วนอัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็ระบบส่งกำลังนะครับก็จะส่งกำลังแบบระบบสายพานนั่นเองนะครับสเปคเครื่องยนต์นะครับก็จะใช้สเปคเดียวกันนะครับตั้งแต่รุ่น standard ไปจนถึง เอ บี เอส เนาะเขาจะมีรุ่นย่อยอยู่สามรุ่นนะครับสำหรับ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนหลายๆชิ้นนะครับก็สามารถแชร์ร่วมกันกับตัว เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ได้นะครับ หลายๆตัวเนาะไม่ใช่ทุกตัวนะเครื่องยนต์แตกต่างกันอยู่นะครับทีนี้ไฮไลท์ของ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเขาก็จะมีชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับซึ่งชุดแต่งเนี่ยก็จะมีการ์ดแฮนด์มีชิวหน้ามีบังโคลนหน้าคาร์บอนนะฮะมีพื้นเหยียบรองเท้าที่เป็นอลูมิเนียมซึ่งชุดแต่งของ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เองเนี่ยถ้าเราซื้อในวันที่รับรถเราก็จะได้ส่วนลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้นะฮะสี Dark Blue คันนี้นะฮะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะครับก็ที่ Yamaha Super Leasing นะครับเขาก็จะจัดไฟแนนซ์ของกรุงศรีออโต้ให้นะฮะก็คือมีทั้งเงินสดนะฮะแล้วก็เงินผ่อนเนาะส่วนรายละเอียดของเงินผ่อนนะฮะอยากให้มาติดต่อกับทางร้านดูนะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นมันก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันไปเนาะแล้วก็เงื่อนไขของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะต้องขอขอบคุณสถานที่แล้วก็รถสวยๆที่ให้ผมรีวิววันนี้นะครับก็คือ Yamaha Super Leasing นะครับอยู่ที่อำเภอพังโคนนะฮะอยู่ตรงกันข้ามกันกับโรงพยาบาลพังโคนนะครับใกล้ๆกันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีติดกับถนนเส้นสกลอุดรธานีนะครับใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาดูกันได้นะครับที่นี่มีรถให้เลือกหลายรุ่นหลายสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่รถวิบากอย่าง ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า รถโมเปดอย่าง Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะฮะหรือว่าสกูตเตอร์คลาสกลางพรีเมียมอย่าง เอ็น แม็กซ์ ร้อยห้าสิบห้านะฮะหรือแม้แต่รถยอดนิยมอย่างนี่นะครับ Grand Filano นะฮะรถขายดีอันดับหนึ่งของ YAMAHA นะฮะรวมถึง YAMAHA Finn นะครับนี่ข้างในนะฮะมีให้เลือกครบทุกรุ่นทุกสีนะครับใครหารถรุ่นไหนอยู่ก็แวะมาดูที่นี่ได้นะครับในคลิปต่อไปนะครับอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนนะฮะสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วในคลิปต่อไปผมจะรีวิวรถรุ่นอะไรหรือว่าทำคลิปอะไรนะฮะก็สามารถติดตามได้ด้วยการกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพราะว่าการกดกระดิ่งเนี่ยจะทำให้คลิปมันแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมอัปโหลดลง YouTube นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Aerox ร้อยห้าสิบห้าอย่างเท่เลยท่านผู้ชมโคตรเท่เลยอะ